สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวซีสองซู Forest Park Channel ค่ะ เพื่อนๆคะ อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเพื่อนๆคะส้มอยู่ที่ห้างวิลเลจมาร์เก็ตนะคะอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะเพื่อนๆวันนี้ค่ะส้มจะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์กัญชานะคะ และชิ้นส่วนต่างๆของกัญชาของวิสาหกิจของเรานะคะ ซึ่งหนึ่งในสมาชิกวิสาหกิจของเรานะคะ ได้มาเปิดร้านอยู่ที่นี่โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าดีกว่านะคะว่า ภายในร้านเรามีผลิตภัณฑ์และสินค้าอะไรบ้างนะคะ ตามส้มมาเลยค่ะ ไปเลย นี่ค่ะ ร้านก็จะประมาณนี้นะคะ นี่เลยผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมาย เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของร้านกันค่ะฮัลโหลคุณกีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
และอ่าเดี๋ยวต้องให้คุณกีแนะนำตัวนิดนึง
อ๋อ ค่ะ อ่า กีนะคะ นัทคุ้มบรรพตค่ะ
โอเค
เป็นอ่าสมาชิกของวิสาหกิจคุณส้มเนาะ
ใช่
อ่าวิสาหกิจชุมชน
วิสาหกิจชุมชนปลูกและแปรรูปของเรานะคะ
วิสาหกิจชุมชนปลูกและแปรรูปค่ะ
อ่าซึ่งคุณกีเป็นสมาชิกของกลุ่มเราค่ะ
อือหือ
ซึ่งร้านนี้นะคะ
ค่ะ
เปิดอยู่ที่อำเภอหัวหิน
อำเภอหัวหินค่ะ
และคุณกิก็จะมีอีกหลายหลายร้านมากเลย้ใช่ไหม
โอ ประมาณตอนนี้สามสิบสาขาค่ะตอนนี้สามสิบสาขาค่ะ
สามสิบสาขานะคะ ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เรา
ใช่ค่ะทั้งหมด
ไปทั่วประเทศไทย
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวแผนประมาณกลางๆปีนิดนึงอะค่ะ เราก็จะอยู่ที่กรุงเทพค่ะ
อ
อันนี้เรากำลังแผนอยู่ที่สามสิบสาขาเช่นกัน
ืม อื
ในสามสิบ
ม โอเคแล้วไหนแนะนำหน่อยสิคะว่ามีอะไรบ้างคะเนี่ย
โอ้เยอะมากเลยค่ะตัวนี้ค่ะจะเป็นผลิตภัณฑ์ของน้ำกัญชานะคะ
เยอะมากเลยตัวนี้จะเป็น
มีทั้งหมดสิบรสชาติเลยค่ะ ตัวนู้นเลยค่ะ
อื
เป็นรสชาติทั้งหมดของเรานะคะ
ม
รสชาติดี
ซึ่งอร่อยมาก confirm
อร่อยค่ะ เดี๋ยวลองลองชิมดู อันนี้เราทำออกมาเป็นโอ่งน้อย
อ่า
น่ารักมาก
มีโอ่งน้อยนี่
นี่ค่ะ
น่ารักไหมน่ารักไหมขออนุญาตชิมัค่ะขอเปิดแมสนิดนึง
นะคะ น่าร กลองชิมดูนะคะ อันนี้จะเป็นรสชาติอะไรคะ อันนี้เป็นรสอะไรคะ เป็นน้ำผึ้งมะนาวค่ะ
อืม
ตัวนี้น้ำผึ้งมะนาวจะเป็น
สดชื่นมากเลยนะคะเนี่ย
จะเป็นนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ
อืม
เป็นน้ำผึ้งมะนาวนะคะเข้มข้นค่ะ
เข้มข้นด้วยนะคะ ชื่นใจเลยค่ะ
ชื่นใจ เพราะว่าเราใช้น้ำผึ้งป่าโดยเฉพาะเลยค่ะ
อืม
เป็นน้ำผึ้งของอ่าป่าละอูนะคะ
อืม
เราจะไม่ใช้น้ำผึ้งขวด จะเป็นน้ำผึ้งรังแล้วก็มาสกัดค่ะ
ซึ่งซึ่งในส่วนของของน้ำผึ้งเนี่ยคุณกิก็จะไปช่วยกับในกลุ่มของเกษตรกรด้วยใช่ไหมคะรับซื้อมาอีกทีหนึ่งเพื่อมา
ใช่ใช่ใช่ค่ะ เป็นของป่าละอูค่ะ เป็นของอีกชุมชนหนึ่งเช่นกัน
อื ม อ้าวเยี่ยมไปเลยแล้ว
ใช่ แล้วก็
จะ
ตัวตัวส่วนผสมอะค่ะ ของตัวของตัวสมุนไพรน้ำสมุนไพรเราอะนะคะ เราก็จะไม่ใช้เป็นสำเร็จนะคะ
ค่ะ
เราจะใช้เป็นอย่างแปรรูปอย่างที่เขาไปตากแดดตากแห้งนะคะแล้วก็มาทำเป็นน้ำ
อ่าอ่าค่ะ ค่ะ
คุณภาพของเขาก็จะได้เต็มที่มากกว่าที่มันเป็น
อืม
มันเป็นอ่าสำเร็จอะค่ะ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
ประมาณนั้น
เยี่ยมไปเลย
สีนี่เป็นสีธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่ สีธรรมชาติสีสวยมาก
สีสันสดใสมากอันนี้ก็เป็น
ใช่อัญชันค่ะอัญชันมะนาวอันนี้อัญชันมะนาว
เอ่ออะไรนะ อัญชันใช่อัญชันอัญชันก็จะสีม่วง
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวส้มแอบเห็นทางนี้มีอะไรอีกมีอะไรอีก
ใช่ โอ้อันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ชาของเราเลยนะคะชาทั้งหมดเลยนะคะ
อืม ชาซึ่งมีหลายรสชาติมากเลยนะคะ
อ่าชากุหลาบ นะคะชาดำมะตูมลาเวนเดอร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าต่างชาตินะคะที่สนใจในเรื่องของ
อ่าโอ้พอดีเลยเจอลูกค้า
ผลิตภัณฑ์ของเราเยอะมากค่ะ
อันนี้นี่นี่อันนี้ signature
คือ อันนี้จะเป็นยาดมค่ะยาดมตัวนี้ค่อนข้างแบบดีมากค่ะอันนี้มาจากวิสาหกิจเราเองเลยค่ะวิสาหกิจ
อ่าฮะใช่
ของเราเองเลย
เราเป็นทางทำให้มาใช่ไหมคะ
ค่ะใช่แล้วเราก็เอามาเป็น packaging สวยๆนะคะตัวนี้แล้วก็
มีหลายอย่างเลย
จะมีเครื่องพะโล้ค่ะอันนี้ก็เป็นเครื่องพะโล้สำหรับถ้วยชามนะคะที่แบบเราไม่ต้องทำเป็นหม้อนะคะก็เป็นแบบนี้ใช่ค่ะตัวนี้ราคาแปดสิบเก้าบาทค่ะเราแบบขายคนไทยนะคะราคาไม่แพงใช่ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ อันนี้คือตัวใหม่ใช่ไหมเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ อ๋อถูกเลยนะคะเนี่ย ถูกมากเลยแล้วตัวนี้คืออะไรคะเนี่ย
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกัญชาบดเป็นผงนะคะตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วลูกค้าก็จะไปผสมกาแฟกินพวกชาร้อนอย่างเงี้ยเขาก็จะผสมอย่างต่างชาติเขาจะ
อืม
jet lag
อืม
เขาจะอะไรต่างๆมาค่ะเขาก็จะใช้ตัวนี้ตัวนี้ดีมากค่ะใช่
ตัวนี้ดีมากใช่ไหมคะอืมอ่า
อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์ของเรากันเองนะคะของเราไม่มีแฟรนไชส์ค่ะของเราก็จะเป็นในนามวิสาหกิจของเราเลยค่ะแล้วก็มาตี
อืม แล้วก็ทางคุณกีก็จำหน่ายใบสดด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่เรามีใบสดนะคะมีวัตถุดิบของกัญชาทั้งหมดเลยค่ะที่มาจากวิสาหกิจเรา
อ่านี่ ถ้าใบสดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่แบบนี้
ทางนี้อย่างนี้นะคะก็คือว่าพอสั่งซื้อใช่ไหมคะมันก็จะมีการออกใบเอกสารรับรองให้แบบนี้นะคะ
ใช่ใช่ ก็จะเป็นชื่อของเราเลยนะคะไม่ว่าเรา
อ่าใช่
ใครจะมาซื้อเราเราก็จะให้ทางวิสาหกิจเป็นผู้ออกตัวใบเอกสารครอบครองให้ค่ะ
ฮะแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตทางคุณกีเองก็จะทำดินวัสดุปลูกนะคะมาวางในช็อปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็มีมาแล้วอะนะคะแต่ว่าก็ยังแบบเป็น
<laughs>
นิดหน่อยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวอีกหน่อยเราก็จะเอาลงมา
นิดหน่อยอ่า ใช่ใช่เพราะว่าในร้านตรงนี้ก็คือจะครอบคลุมหมดทุกอย่าง
มาทำที่นี่ ใช่ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ในเรื่องของวัสดุปลูกแล้วก็ไปจนถึงใน่เรื่องของ
ใช วัตถุดิบต่างๆผลิตภัณฑ์ค่ะ
ผลิตภัณฑ์วัตถุดิบต่างๆใช่โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ส้มก็พาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวส้มจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะว่าสำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่อยากจะได้ผลิตภัณฑ์กัญชาจากวิสาหกิจของเรานะคะเดี๋ยวจะส่งลงลิงก์ไว้ให้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณกี่มากนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจสมาชิกวิสาหกิจของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
รวยๆปังๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของส้มด้วยนะคะ สี่สองศูนย์ Forest Park อี พี หน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ อร่อยอร่อย
อร่อยนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
นี่ตัวท็อปหมดแล้วเนี่ยเพราะใบกัญชาเหี่ยว
ต้นนี้ขายไหมคะ
ต้นนี้สองพัน
อืม
ต้นนี้สองพัน
อือหือ เนาะ
แพง
เอาเรื่องนะคะ
แพง อันนี้หลังปีใหม่ไม่มีเลยนี่เพิ่งมาส่งมั้ง อ๋อจะมีตัวเยลเยลลี่กัญชาอยู่ข้างบนเป็น top เนี่ยค่ะลองทานดูค่ะข้างบน
อ๋อมีเยลลี่กัญชาด้วย
ใช่ค่ะลองทานดูค่ะอันนี้จะเป็นตัวเยลลี่ จะเป็นน้ำต้มกัญชาแล้วก็เราก็จะใส่ texture เข้าไปก็คือเป็นตัวผงผงนั้นเขาจะเขาจะไม่เหม็นเขียวเขาความที่เขาไม่เหม็นเขียวเขาเลยอร่อยตัวนี้ค่ะอร่อย
ค่ะพี่ค่ะ
แล้วค่อนข้างแรงนิดนึงเพราะว่าเราจะใส่เยอะในส่วนของของตัวน้ำ